นี่เป็นความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรี ประชาชนเนี่ย สับสนอลหม่าน การบริหารจัดการเพื่อเข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ขาดประสิทธิภาพ ไม่มีผู้อำนวยการเหตุการณ์ ในภาวะฉุกเฉินนั้น หาตัวผู้อำนวยการเหตุการณ์ไม่ได้ ทุกอย่างจึงสเปะสปะ เขตแปดเป็นยังไง เขตตรงนั้นเป็นยังไง ตรงนี้มันเป็นยังไง ไม่มีใครรู้เรื่อง ทุกคนจึงเข้าไปช่วยประชาชนตามสภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้า เวลาประชาชนเขากร่นด่า เวลาประชาชนเนี่ย เขาโกรธ เขาสะเทือนใจ แล้วเขาบริภาษอย่างแรง จงอย่าตอบโต้ ด้วยอารมณ์ด้วยความโมโห เพราะคุณไม่มีสิทธิ์โมโห ทั้งนายกรัฐมนตรี ทั้งรัฐมนตรี ทั้งโฆษกรัฐบาล อีรัฐมนตรีใหม่ อีรัฐมนตรีเก่าทั้งหลาย พวกคุณทุกคน ไม่มีสิทธิ์โมโห ใส่นักข่าวใส่ประชาชน คุณนอกจากจะไม่ยอมรับความผิดพลาด ว่าเป็นความบกพร่องของพวกคุณแล้ว คุณก็ไม่สมควรจะโมโหใส่ประชาชน เพราะอารมณ์ของพี่น้องประชาชนในเวลานี้ มันเป็นอารมณ์โมโห อารมณ์ของพวกบรรดาพวกจิตอาสา และบรรดากู้ภัยทั้งหลาย เขาอยู่ในภาวะโมโห คุณต้องยอมรับสิ่งนี้ อย่าตอบโต้ประชาชนด้วยอารมณ์ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะมีอารมณ์ใส่ ในเมื่อคุณอาสามาบริหารจัดการ ถ้าคุณทำไม่ได้ แม้จะลาออกวันพรุ่งนี้ก็สายเกินไป แต่คุณจงลาออกวันพรุ่งนี้ได้เลย เพราะก็แค่ภายใน สามสิบ วันก็หานายกรัฐมนตรีคนใหม่ตั้งครม.ใหม่ มึงไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะตั้งกันได้หรือตั้งกันไม่ได้ เพราะการบริหารจัดการห่วยแตกแบบนี้ก็ไม่ควรจะเป็นรัฐบาล อันนี้พูดตรงๆ ว่าศพเนี่ยจะมีมากกว่าหนึ่งร้อยศพค่ะ ซึ่งแต่ละศพนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าอเนจอนาถมาก นั่นก็คือว่า เราคนไทยเนี่ยสะเทือนใจมากยิ่งกว่าสึนามิซะอีก นั่นก็คือทุกคนติดอยู่ในบ้านแล้วออกมาไม่ได้ แล้วน้ำล้นหายใจไม่ได้ตายในนั้น เสียชีวิตในนั้น ตึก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 ทุกคน นอกจากเราจะวิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์คน ที่มีอำนาจและบริหารจัดการไม่เป็น ใช้การเมืองไปนำวิกฤต ใช้การเมืองไปนำการบริหารจัดการวิกฤต ซึ่งเป็นเรื่องผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีอย่างยิ่ง ใช้การเมืองยังไง ใช้การเมืองตรงที่ว่าการมอบหมายบุคคลซึ่งไปบริหารจัดการซึ่งไม่ตรงกับภารกิจที่เขาจะต้องปฏิบัติ เรื่องนี้ฉันจะพูดแค่นี้แต่เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีจะต้องไปนั่ง อธิบายเอง อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองหลังจากนี้จะเป็นยังไงทุกคนฟังอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอนุทินหรือรัฐบาลชุดใดก็ตามแต่ หลังจากน้ำลดแล้วมีตอผุดเยอะแยะมากมายสิ่งที่จะต้องเร่งด่วนที่สุดจากครม.และรัฐบาลชุดนี้ที่จะเยียวยาและจัดการได้ถ้าไม่จัดการอย่างเร็วรี่ อนุทินชาญวีรควรจะลาออกเป็นคนแรกเพื่อรับผิดชอบเส้นสังเวยต่อการแก้ปัญหาวิกฤตผิดพลาดนี้ อย่างแรกที่รัฐมนตรีและรัฐบาลควรจะต้องทำคือเร่งประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า เสร็จแล้วอนุมัติงบประมาณทันทีเพื่อช่วยฟื้นฟูหาดใหญ่ อนุมัติงบประมาณให้กับพี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือน ตอนนี้ที่ระบุบอกว่า ศพละสองล้านบาทนั้น รีบออกมาพูดทำอะไร ทำไมยังไม่รอการประชุมการประชุมครม.ก่อนที่รีบออกมาพูดเพราะอะไรเพราะโดนด่าเยอะและจะเอาเงินมาปิดปากประชาชนใช่ไหม โดนด่าอย่างหนักมากจะเอาเงินมาปิดปากประชาชนใช่ไหม ทั้งประเทศไม่ได้ แต่วิกฤตแบบนี้สองล้านไม่ใช่มันจะต้องไปเจ็ดล้านแปดล้านสำหรับหนึ่ง สำหรับหนึ่งศพ และครัวเรือนที่เขาบ้านเรือนเขาเสียหายจะต้องไม่ใช่ กระทรวงมหาดไทยเท่านั้นที่จะต้องแก้ภัยพิบัติที่ให้หลังละเจ็ดหมื่นมันจะต้องไม่ใช่ มันจะต้องช่วยเขาฟื้นฟูอยู่กินกันได้ สามารถที่จะให้เขาไปเลยหลังละกี่ล้านบาทสองล้านบาทสามล้านบาทต้องให้เขาไปเลยเพราะอะไรเพราะทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลไม่ใช่ความผิดพลาดของประชาชน และมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่ ประชาชนจะต้อง ยอมจำนนต่อภาวะน้ำท่วมที่หาดใหญ่หรือเป็นวิกฤตธรรมชาติมันไม่ใช่ วิกฤตหาดใหญ่มันเป็นธรรมชาติที่สามารถจัดการแก้ไขได้แต่คุณไม่มีศักยภาพในการที่จะสั่งการในภาวะวิกฤต มันจึงทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นมหาศาล ดังนั้น ความเสียหายที่เกิดขึ้นมหาศาลนี้ต้องรับผิดชอบโดยรัฐบาลและรัฐบาลก็เพียงแค่รับผิดชอบแต่เงินที่จะต้องเอาไปรับผิดชอบเป็นเงินภาษีกู ภาษีมึงภาษีประชาชน ไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่ของรัฐมนตรีที่ประชาชนเต็มใจจะให้ชาวหาดใหญ่ ดังนั้นรัฐบาลจงทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีจงทำหน้าที่เพียงแค่ใช้อำนาจแทนประชาชน และอนุมัติงบประมาณเท่าที่มีและมากกว่าที่จะมีมอบให้กับชาวหาดใหญ่เพื่อฟื้นฟูชีวิตพี่น้องชาวหาดใหญ่ซะ เมืองมึงยังแจก ตอนเสื้อแดง เผาบ้านเผาเมืองมึงยังแจกเจ็ดล้านบาท ประชาชน ที่ตะเข็บชายแดน ยังเจ็ดล้านบาทแปดล้านบาท ทำไมชาวหาดใหญ่ต้องสองล้านบาทไม่ใช่คุณต้องให้เขาไปเลยเจ็ดล้านบาทเป็นขั้นต่ำ และนอกจากนั้น ครัวเรือนของประชาชน ในเมื่อมีพรกฉุกเฉินเรื่องนี้ถ้าบอกว่าขัดกับอำนาจขัดกับระเบียบไม่ขัด ทำไมถึงไม่ขัดเพราะพรบฉุกเฉินพระราชกำหนดฉุกเฉินสถานการณ์ฉุกเฉินยังไม่ได้สั่งยกเลิกและมึงยังไม่ต้องสั่งยกเลิก เพราะพรกฉุกเฉินนั้นเป็นอำนาจที่นายกรัฐมนตรีจะสามารถใช้เงินใช้ทองกองก่าย ในเหตุการณ์หาดใหญ่ได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นในเมื่อออกกฎหมายฉุกเฉินแล้วก็จงใช้พรกฉุกเฉินนั้น ดูแลประชาชนไม่ใช่ออกพรกฉุกเฉินเพียงแค่ จะปกป้องข้าราชการล้านลวงนายอำเภอผู้ว่านายกเทศมนตรีไม่ให้มันมีความผิดติดคุกติดตารางต่อกรณีของการแก้ไขปัญหาผิดพลาด พรกฉุกเฉินไม่ใช่พรกที่จะเอาออกมาปกป้องราชการ หรือนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่บริหารจัดการผิดพลาด แต่พรกฉุกเฉินควรจะต้องออกมาและใช้อยู่ในตอนนี้เพื่อที่จะ เป็นการเอื้อประโยชน์ เพื่อฟาสต์แท็กระเบียบ ในการดูแลชีวิตประชาชนชาวหาดใหญ่ หาดใหญ่เป็นประเทศเออขอโทษหาดใหญ่เป็นอำเภอ ที่เสียภาษีอันดับต้นๆของประเทศ การฟื้นฟูหาดใหญ่เราต้องเยียวยาชีวิตเขาแต่ไม่ใช่เอาเงินฟาดสองล้านแล้วจบไม่ใช่ คุณต้องใช้เวลาคิดตอนนี้เนี่ยมีเวลาต้องคิด คิดที่ว่าจะต้องใช้วิธีการจ่ายเงินเยียวยาแบบไหน โดย fast track โดย fast track ตรงไปที่ประชากรหาดใหญ่ หนึ่งแสนคน สี่แสนคนเดือดร้อนแปดหมื่นคนเท่าไหร่ก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้พรกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไม่ใช่ใช้อำนาจพรกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรัฐ เรื่องนี้ดร.มัลลิกาขอเสนอ และสิ่งที่ดร.มัลลิกาเสนอ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าสักแต่ครูจะนั่งพูดดร.มัลลิกาเคยอยู่ในภาวะวิกฤตเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี กระทรวงพาณิชย์เคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีวัฒนธรรมสามกระทรวงที่เคยอยู่มาสามรัฐบาลเกิดวิกฤตทุกรัฐบาล ปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามรัฐบาลอภิสิทธิ์เกิดวิกฤตเผาบ้านเผาเมือง เราก็จะต้องใช้ สถานการณ์ฉุกเฉินออกกฎหมายพิเศษ เพื่อให้ มีการจัดการปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จ หรือดูแลประชาชนได้ สามารถที่จะออกคำสั่งได้ สามารถบริหารจัดการได้อย่าง one stop service พอมาปัญหาปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง หกสิบสาม วิกฤตโควิดนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ เขาก็ออกพระราชกำหนดเช่นเดียวกันเพื่อบริหารจัดการในภาวะฉุกเฉิน เพราะฉะนั้น เมื่อตอนนี้รัฐบาลอนุทินออกพรกฉุกเฉินที่หาดใหญ่แล้ว ก็ควรจะต้องใช้พรกฉุกเฉินนั้น อำนวยประโยชน์ให้กับประชาชน นะคะดิฉันขอย้ำเตือนอีกรอบหนึ่งและ วันอังคารที่จะถึงประชุมครม.ภาวะแบบนี้ ต้องใช้ศักยภาพทั้งครม.อย่าตัดสินใจโดยใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อที่จะ กระตุ้นคะแนนเสียงของตัวเองเท่านั้นแต่จงให้งบประมาณหาดใหญ่ไปเลย ฟื้นฟูหาดใหญ่ เยียวยาหาดใหญ่ ต้องให้เขาไปเลยเจ็ดล้าน หนึ่งร้อยศพ สองร้อยศพไม่รู้กี่ศพเลยอะตอนนี้ยังนับไม่ไม่ถ้วนน้ำลด ศพผุดขึ้นเต็มเลย ถ้าไหนๆก็จะพูดเรื่องเยียวยาคุณต้องให้เขา และทุกๆหลังคาเรือน คุณจะต้องเยียวยาไม่ใช่เยียวยาในรูปแบบที่บอกว่าภัยพิบัติ แต่คุณจะต้องเยียวยาโดยใช้พรกฉุกเฉินเยียวยา ฟื้นฟูสร้างบ้านเรือนให้กับประชาชนอย่างเร็วที่สุด เพราะทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของพวกคุณเอง การเตือนภัยจากส่วนกลาง ที่ไม่สมานกันกับท้องถิ่น การแจ้งเตือนจากท้องถิ่นไม่สมานกันกับจังหวัด การบริหารจัดการของผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่สมานกันกับ นายกเทศมนตรีท้องถิ่น ประชาชนไม่ได้อพยพ เพราะผู้ว่าราชการจังหวัด เพิ่งจะมาเปิดให้อพยพตอนที่เขาลอยคอ แต่ขณะเดียวกันการแจ้งเตือน ไปถึงไหนก็ตามแต่ ปรากฏเทศมนตรีไม่ได้ให้อพยพ โดยอ้างว่า สามารถจัดการได้ระบายน้ำทัน โดยไม่มีการประเมินสถานการณ์เรื่องฝนที่มันเป็นเรนบอมลงมา ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นความผิดพลาดของรัฐบาล เป็นความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรี แล้วผิดพลาดตรงไหนอีก ก็ผิดพลาดตรงการที่ บริหารจัดการโดยมอบหมายงานผิดฝาผิดคน การที่คุณธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีเกษตร เขามีอำนาจที่กระทรวงเกษตร แต่เขาไม่ได้มีอำนาจที่จะ cover ไปใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีที่สามารถสั่งการทหารได้สามารถสั่งการกระทรวงมหาดไทยได้ รัฐมนตรีเกษตร ไม่ได้คุ้นชินกับการบริหารจัดการกระทรวงมหาดไทย แต่ขณะเดียวกันปภสังกัดมหาดไทยจริงๆคนที่จะต้องเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นี้คือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย เสี่ยหนูลืมสั่งตัวเอง สั่งทุกคน แต่ลืมสั่งตัวเอง นี่เป็นความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรี เอาล่ะ ในช่วงสภาวะตั้งแต่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบหก หนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ประชาชนเนี่ย สับสนอลหม่านการบริหารจัดการเพื่อเข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ขาดประสิทธิภาพไม่มีผู้อำนวยการเหตุการณ์ ในภาวะฉุกเฉินนั้น หาตัวผู้อำนวยการเหตุการณ์ไม่ได้ทุกอย่างจึงสเปะสปะเขตแปดเป็นยังไงเขตตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้มันเป็นยังไงไม่มีใครรู้เรื่อง ทุกคนจึงเข้าไปช่วยประชาชนตามสภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้า ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจุดที่ไปตรงจุดไหน มันมีสภาพของพื้นที่อย่างไร หน่วยกู้ภัย เสี่ยงตุยกันทุกหน่วย และกว่าหน่วยทหารจะออกไปคือหลังจากที่นายกผัดข้าว จริงๆแล้วหน่วยทหาร ซิลเอย เรือเอยอะไรเอย ควรจะไปตั้งแต่วันที่ประเมินสถานการณ์วันที่ยี่สิบเอ็ด แต่ปรากฏเพิ่งจะไปกันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่หรืออะไรก็ตามแต่ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่านายกรัฐมนตรีประเมินผิดพลาด ในวันที่ควรจะสั่งทุกอย่างเสือกยังไปผัดข้าวอยู่ นิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสส นายกใช้เวลานั่งกินข้าว กับคณะบริวารหวานเครือพร้อมกับเมียตัวเองในวันที่ลงหาดใหญ่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง นายกใช้เวลาไปผัดข้าวอีกหนึ่งชั่วโมง นายกใช้เวลาไปเดินตะเลิดตะเลิดอยู่อีกสามสิบนาทีลงเรืออีกหนึ่งชั่วโมง ทั้งหมดใช้เวลาครึ่งวัน แล้วข้อสั่งการอะไรที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่เป็นประโยชน์พดผลต่อประชาชนแล้วทันในการที่จะกอบกู้ชีวิตประชาชนที่ลอยคออยู่ไหม ทุกคนเขาฟันธงว่าไม่มี มันเป็นการทำงานสไตล์นักการเมืองไปถ่ายรูป ไปอยู่หน้ากล้อง ไปประชาสัมพันธ์ตัวเอง ลงไปแสดงตัว แล้วทำให้ประชาชนรับรู้ว่าตัวเองลงพื้นที่แล้วนะการลงพื้นที่ แล้วไม่ทำหาอะไรได้ ไม่ได้มีความหมายอะไรในการที่จะไปกอบกู้ชีวิตประชาชนสามร้อยศพสี่ร้อยศพกลับคืนมาได้ วันนี้ร้อยศพ พรุ่งนี้นับอีกจะเป็นกี่ศพ มันสะเทือนใจ และข้อต่อไปที่ดิฉันอยากจะบอกฉันรู้ว่าทุกคนฟังอยู่และพวกมึงก็จะดูดคลิปไปฟ้องนายกรัฐมนตรีกูเห็นพวกมึงดูดคลิปดร.มัลลิกาไปฟ้องเมียนายกรัฐมนตรีดูดคลิปดร.มัลลิกาที่ด่านั่นด่านี่ไปฟ้องรัฐมนตรีคนนั้นไปฟ้องรัฐมนตรีมึงดูดไปเลย มึงดูดไปตังกูเลย เพราะสิ่งที่ประชาชนพูดเนี่ยเขาพูดทั้งน้ำตา เขาพูดทั้งความสะเทือนใจเขาคาดหวังกับพวกคุณมาก เขาหมดความคาดหวังจากอีตุ้งติ้งสดิ้งสี อีเตี้ยหมาตื่นที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาหมดความคาดหวังกับมัน แต่เขาคาดหวังกับพวกคุณ ที่มาเป็นรัฐบาล เขาคาดหวังกับพวกคุณเขาคาดหวังประสบการณ์ การเป็นรัฐมนตรีมาอย่างยาวนานของคุณค่ะท่านนายกรัฐมนตรี ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าศักยภาพของอนุทินชาญวีจะแค่นี้เอง ไม่มีใครคาดคิด แม้กระทั่งกองเชียร์ของคุณเขาก็ไม่รู้ไม่คาดคิดมาก่อนว่าฝีมืออนุทินจะแค่นี้เอง ฉันถึงเรียกคุณว่านายกอาแปะไง ฉันไม่ได้หมายถึงบูลลี่พวกอาแปะทั้งหลายในประเทศนี้ แต่คำว่านายกอาแปะเนี่ย ศักยภาพ มันเท่ากับอาแปะข้างบ้าน มันไม่ใช่คนที่จะต้องมาบริหารประเทศชาติ คุณอาจจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เข้ามาเรื่อยๆเดินตามนายกรัฐมนตรีทักษิณแซ่อวยเดินตามนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เดินตามนายกรัฐมนตรียิ่งย้วยเดินตามนายกรัฐมนตรีทุกยุคทุกสมัยคุณเป็นรัฐมนตรีทุกยุค พอๆกับสมศักดิ์เทพสุทินที่เป็นรัฐมนตรีมาสิบเก้าสมัยพอๆกันกับสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมึงเป็นรัฐมนตรีทุกยุค น้อยกว่านั้นก็คุณนั่นแหละ ประสบการณ์ในการประชุมคอรอมอมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศชาติในภาวะวิกฤตมาตลอดมากกว่าคนอื่น แต่ทำไมจึงบกพร่องผิดพลาดขนาดนี้ อย่าบอกว่ามันเป็นธรรมชาติ ไม่ มันไม่ใช่แค่ธรรมชาติ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่สงขลา มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะใช้ศักยภาพประเทศนี้จัดการได้ แต่คุณใช้ทรัพยากรผิดพลาด เหตุการณ์หาดใหญ่ มันไม่ควรที่จะสเปะสปะขนาดนั้นเลย และศักยภาพของประเทศนี้เงินทองกองกายของประเทศนี้มีมากกว่าใครในอาเซียน เราช่วยหาดใหญ่ได้ เราสามารถที่จะระดมคนกันแป๊บเดียวเพื่อที่จะดึงคนออกมาจากทุกครัวเรือนได้ ถ้าคุณ ใช้ศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ แต่ปรากฏว่า รัฐบาลขาด การตั้งวอร์รูม ในภาวะวิกฤต ขาดผู้อำนวยการเหตุการณ์ในภาวะฉุกเฉิน ขาดการบริหารจัดการ ทีมที่เขาจะต้องไปเฉพาะกิจ ไม่มีใครมีอำนาจสั่งการใครเลยไม่มีใครฟังใครไม่มีใครสั่งใครเลย มีนายกรัฐมนตรีชื่ออนุทินไปเพื่ออะไร ในเมื่อขนาดมีประสบการณ์ขนาดนี้ยังห่วยแตกขนาดขนาดนี้แล้วทีนี้เนี่ย เราไปหยิบใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้อะสิทีเนี้ยเพราะขนาดมีประสบการณ์ขนาดนี้ยังห่วยแตกขนาดนี้อ่ะถูกไหมเล่าสิ่งที่ดิฉันพูดใช่หรือไม่ใช่ สิ่งที่ดิฉันพูดใช่หรือไม่ใช่คะ อย่าโกรธ เวลาใครเขากรนด่า เพราะคนที่ควรจะต้องโกรธคือชาวหาดใหญ่ คนที่จะต้องโกรธคือคนสงขลาคนที่จะต้องโกรธเนี่ยคือประชาชน พวกกูต้องจ่ายภาษีไปทำไมกูจ่ายภาษีไปแล้วพวกมึงใช้ภาษีอย่างเละตุ้มเป๊ะแล้วก็บริหารจัดการห่วยแตกขนาดนี้เนี่ย ภาษีประชาชนพวกกูควรจะต้องช่วยประชาชนด้วยกัน ภาษีประชาชนที่จ่ายไปมันควรจะมีมูลค่ามีคุณค่ามีศักยภาพ ที่คนเนี่ยมีอำนาจใช้ภาษีเราเนี่ย บริหารจัดการอย่างมีคุณค่าแต่นี่มันบริหารจัดการโดยที่คนตุยไปเป็นร้อยเป็นพันมันได้ยังไงกันเล่า ประชาชนเจ็บใจมึงไม่ต้องไปเถียงประชาชนหรอก อย่าเจ็บปวดอย่าเจ็บใจ อย่ามาทำสะดิดสะดิ้งสะบัดสำนวนใส่อย่ามาสะบัดตูดสะบัดก้นสะบัดบ๊อบใส่ประชาชนใส่สื่อมวลชน อีรัฐมนตรีสะบัดบ๊อบลูกกระจอกนั่นก็เหมือนกัน ในภาวะแบบนี้เนี่ย เมื่อมีเสียงกลด่าเต็มประเทศแล้วคุณก็ยอมรับว่าคุณบริหารจัดการผิดพลาด ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณจะไปย้ายในอำเภอได้ยังไง คุณไปลงในอำเภอคนเดียว แต่จริงๆคือมันทั้งขบวนคุณเลย คุณย้ายคนทั้งจังหวัด สงขลาเนี่ย ก็ไม่สามารถเยียวยาอะไรได้เลยหรอก มันผิดพลาด ในขั้นตอนการบริหารจัดการภัยพิบัติของนายกรัฐมนตรี ต่อให้คุณสังเวยด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสังเวยด้วยนายอำเภอผู้กำกับทั้งโรงพัก ตอนนี้ศพ ของนายกเทศมนตรีหาเจอหรือยัง ศพนายกเทศมนตรีหาดใหญ่หาเจอหรือยัง ศพผู้ว่าสงขลาหาเจอหรือยัง น้ำลดศพผุด ประชาชนบอก แต่ศพที่ยังหาไม่เจอคือศพของนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ แล้วก็ศพของผู้ว่าสงขลา ประชาชนฟ้องนายกได้ไหมฟ้องได้ ฟ้องได้ สามารถฟ้องได้ในข้อหา การบริหารภาวะวิกฤตผิดพลาดสามารถฟ้องได้ สามารถฟ้องได้ค่ะ ใครจะฟ้องอ่ะ ใครจะเป็นคนฟ้องอ่ะ ฟ้องได้ค่ะ ทำยังไงเหรอคะก็ทำแบบเดียวกันกับที่มีคนไปฟ้อง ยายแพทองธารชินวัตรอ่ะ บริหารจัดการผิดพลาดคุณไปดูข้อกฎหมายดิ สามารถฟ้องได้ นี่ยังไม่นับนะ ถ้าจะลากไส้มาอีกเยอะเลยนะ ถ้าจะลากไส้มาเนี่ยอีกเยอะเลย หน่วยเตือนภัยคือใครหน่วยเตือนภัยคือปภ ปภก็คือ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งภายใต้สังกัดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีมหาดไทย ชื่ออนุทินชาญวีรกุล ซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรี คือเขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไง ถึงบอกไง ว่าคุณนายกอนุทินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย หนีไม่พ้นความผิดนี้ กับการบริหารภาวะวิกฤตผิดพลาด นี่เป็นความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรี ประชาชนเนี่ย สับสนอลหม่าน